สวัสดีครับ พวกเราสภานักเรียน โรงเรียนอนุบาลศรีสัชนาลัยบ้านหาดสูง อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย
วันนี้พวกเราในนามตัวแทนของเด็กและเยาวชน จะพาทุกท่านไปรับชมของดีของเด่น และย้อนรอยประวัติศาสตร์ของอำเภอศรีสัชนาลัยกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ประเพณีลือก้อง ทองโบราณ ย่านผ้าซิ่น ถิ่นมรดกโลก ถ้าให้พูดถึงเมืองประวัติศาสตร์ของไทย ก็จะต้องมาเยือนสุโขทัยเลยค่ะ เพราะที่นี่มีอุทยานประวัติศาสตร์ถึงสองแห่ง หนึ่งในนั้นคือ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย เรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวมโบราณ วัดสวยเก่าแก่มากมาย ซึ่งอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย ตั้งอยู่ตำบลศรีสัชนาลัย บริเวณที่เรียกว่าแก่งหลวง เดิมมีชื่อว่าเมืองเชลียง ตามหลักฐานที่ปรากฏในจารึกนั่นเองค่ะ
อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย จะมีโบราณสถานที่สำคัญสำคัญ เช่น วัดนางพญา วัดนางพญาสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น หรือราวต้นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ความโดดเด่นของวัดนี้อยู่ที่ลวดลายปูนปั้นบนผนังวิหารมีความงดงามมาก วัดเจดีย์เจ็ดแถว ความโดดเด่นของวัดนี้อยู่ที่เจดีย์แบบต่างๆ ที่มีอยู่มากมาย โดยได้รับอิทธิพลจากศิลปะของลังกาและพุกามมาเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งลักษณะของเจดีย์ในวัดจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มคือ เจดีย์ทรงดอกบัวตูม เจดีย์ทรงปราสาท และเจดีย์ทรงระฆัง สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า วัดช้างล้อม วัดขนาดใหญ่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองศรีสัชนาลัย นักวิชาการสันนิษฐานว่าวัดช้างล้อมนี้น่าจะเป็นวัดเดียวกันกับที่ปรากฏในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งที่กล่าวไว้ว่าในปีพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า พ่อขุนรามคำแหงทรงให้ขุดเอาพระธาตุขึ้นมาทำบูชาและฝังลงในกลางเมืองศรีสัชนาลัยก่อนก่อพระเจดีย์ทับลงไป
พวกเราตัวแทนสภานักเรียนโรงเรียนอนุบาลศรีสัชนาลัย บ้านหาดสูง ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมย้อนรอยอดีตประวัติศาสตร์
ผ่านการเรียนรู้จากสถานที่ต่างๆในชุมชนนะคะ ขอบคุณค่ะ